สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุลมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Judgement Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเมย์เหมือนเดิมนะคะ คนที่เข้ามาใหม่ยินดีต้อนรับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน คนที่ติดตามมาตลอดก็ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิป หรือว่าคลิกลิงก์ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ก็มีสอนดูไพ่ด้วยนะ ถ้าอยากเรียนก็ทักมาสอบถามข้อมูลกันได้ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นความรักของชาวราศีธาตุลมในช่วงครึ่งเดือนหลัง เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเนาะอะไรที่ฟังแล้วสบายใจก็เก็บไว้ อะไรที่ฟังแล้วรู้สึกว่าไม่สบายใจก็ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขสมหวังทุกคนในเดือนของความรักนะคะ มาเริ่มกันเลย ไพ่ Angels of Balance หมายเลข 48 หมายเลข 29 The World ไพ่เป็นสีฟ้าทั้งสองใบเลยอะใต้สำรับเป็นไพ่หมายเลข 39 นะคะ Fifth Chakra Archangel Gabriel เมย์รู้สึกว่าคุณน่าจะอยู่ในช่วงที่คุยกับใครไม่รู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย มีปัญหาในเรื่องของการสนทนา มีปัญหาในเรื่องของการพูดคุยนะคะ บางคนอยู่กับคนละที่ อยู่กับคนละประเทศ เวลาไม่ตรงกัน มันเหมือนมันเป็นความสัมพันธ์ มันเป็นความรักที่จะต้องใช้คำว่าอดทนแล้วก็ balance นะคะ อย่างมากๆนะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เมย์มองเห็นใครสักคนหนึ่งกำลังพยายามที่จะอดทนนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ไปได้นะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เมย์มองว่ามันยังมีอะไรอีกตั้งเยอะที่คุณทั้งสองคนจะต้องเรียนรู้นะคะ ร่วมกัน ยังมีเหมือนตอนนี้ถ้าโลกมีเต็มใบอ่ะ คุณกับเขาอ่ะยังรู้จักตัวตนกันและกันแค่ 50% ยังไม่ 100% นะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่า มันอาจจะมีคำว่าบล็อกอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการพูดคุย บางคนไม่ได้คุยกัน พูดกันไม่เข้าใจ บางคนทะเลาะกันบล็อกกันไปแล้วนะคะ ก็ได้นะ อ่ะ โอเค ต่อไปมาดูว่าไพ่ความรักของชาวราศีธาตุลมจะเป็นยังไง ขออนุญาตดูพลังงานนะ Soulmate ว้าว หมายเลข 41 นะคะ หมายเลข 19 Flexible ใต้สำรับเป็นไพ่ Go to the Sea หมายเลข 7 บางคนอาจจะไม่ได้คุยกันเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ทะเลาะกันไป มีปัญหากันไป เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้ความอดทน เป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องใช้การปรับตัวเข้าหากันค่อนข้างมาก มีโอกาสที่คุณเองอาจจะดีลกับคนที่เป็น soulmate ของคุณ คนที่เป็นคู่ของคุณนะคะ แต่ว่ามันจะต้องใช้คำว่าอดทนพอสมควรในสถานการณ์ความรักณช่วงนี้นะคะ ของชาวราศีธาตุลมนะคะถ้าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณ คุณฟังแล้วรู้สึกว่าใช่ เป็นปัญหา เป็นสถานการณ์ที่คุณเจออยู่นะคะ ต่อไปก็เมย์จะใช้ไพ่ทาโร่นะคะ มาดูความคิดความอ่านของคุณ แล้วก็ดูความคิดความอ่านของอีกคนหนึ่งนะคะ โอเค ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุลมนะคะ โดยการใช้ไพ่ทาโร่ <coughs> มาดูว่าตอนนี้พลังงานของชาวราศีธาตุลมเป็นยังไงบ้างนะคะ ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุลมนะคะ โดยการใช้ไพ่ทาโร่นะ Eight of Swords นะคะ คิดเยอะคิดมากวิตกกังวลนะคะ ติดอยู่ในความคิดของตัวเองนะคะ Queen of Swords นะคะ เป็นพลังงานของตัวคุณเองนั่นแหละ ช่วงนี้คุณจะใช้ความคิดเป็นพิเศษมากเป็นพิเศษนะคะ ค่อนข้างกังวลกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ บางคนคุณอะมีอีโก้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ มีจุดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่รู้สึกว่าคุณไม่อยากจะยอม หรือว่าคุณไม่อยากที่จะปรับตัว หรือไม่อยากที่จะให้อภัยเขา พลังงานเป็นไพ่ควีนถือเหรียญ แต่ตัวคุณเองนะคะ สาเหตุที่คุณไม่ยอม สาเหตุที่คุณไม่ปรับเนี่ย เมย์มองว่าเป็นเพราะตัวคุณเองอะรู้คุณค่าในตัวเอง อะไรได้ อะไรไม่ได้นะ นี่คือพลังงานของคุณ 10 ไม้เท้าคุณเองก็คิดถึงเขาแหละ อึดอัดเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่อึดอัด ไม่ใช่ว่าตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรกับตัวเอง หรือว่าไม่รู้สึกอะไร รู้สึกนะคะ เครียดนะ กดดันมากๆ พอสมควรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่มันเหมือนคุณเองจำเป็นที่จะต้องยืนหยัดเพื่อตัวคุณเองนะคะ ยืนหยัดเพื่อในสิ่งที่คุณเชื่อ ยืนหยัดเพื่อ เขาเรียกว่าอะไร กับคุณค่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณเองไม่ได้อยากที่จะให้ตัวเองเสียคุณค่าหรือว่าเสียความเป็นตัวเองไปนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะ ขยายไพ่ Eight of Swords ค่ะ ไพ่ The Tower คุณกับเขาน่าจะมีการทะเลาะกัน น่าจะเกี่ยวกับความคิดนะ น่าจะเกี่ยวกับทัศนคติ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนคุยกันปุ๊บ ทะเลาะกันปุ๊บ แตกหักเลยนะคะ มันเหมือนกับว่า มันมีอะไรที่รู้สึกว่ามันเข้ากันไม่ได้ หรือมันมีความขัดแย้งกันในเรื่องของความคิดเป็นหลักนะคะ ความคิดแล้วก็คำพูดเนาะอ่ะต่อไปขยาย Queen of Swords Death คุณพร้อมอ่ะ คุณพร้อมที่จะปล่อย คุณพร้อมที่จะสู้ คุณพร้อมที่จะไฟ ถ้าไม่ได้อย่างที่คุณต้องการ คุณพร้อมที่จะเลิก คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนความรักนะ เปลี่ยนคนไม่ได้หมายถึงว่าเปลี่ยนตัวเอง เพราะเมย์รู้สึกว่า พลังงานเป็นไพ่ควีนถือเหรียญเนี่ย คุณเองรู้จักคุณค่าตัวเองพอสมควร ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณเองเห็นคุณค่าตัวเองว่าคุณเองควรได้รับแบบไหน ความรักแบบไหนที่คุณต้องการเนาะ คุณจะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองพร่ำเพรื่อ คุณจะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครสักคนหนึ่งมารักคุณอะไรเงี้ย ควีนถือเหรียญกับไพ่เป็นไพ่ Page of Pentacles นะคะ ขยายกัน เหมือนตอนนี้คุณเองโฟกัสกับ เรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินเป็นหลัก เมย์มองว่าเป็นเรื่องเงินนะคะ เหมือนคุณเองกำลังมองตัวเองและพิจารณานะคะ หรือมองความรักนี้อยู่ แล้วก็กำลังพิจารณาว่า มันจะไปต่อได้ไหมนะคะ มันสามารถที่จะ เป็นอะไรมากกว่านี้ได้ไหม หรือว่ามันเป็นได้แค่นี้ หรือว่ามันปรับกันไม่ได้แล้วนะคะ ขยายไพ่10ไม้เท้ากับไพ่2ดาบ <laughs> เป็นไพ่2ดาบกับ10ไม้เท้า คุณเองเลือกที่จะนิ่งนะคะ ไม่ทำอะไร เลือกที่จะอึดอัด เลือกที่จะอยู่แบบนี้นะคะ เพราะว่าคุณเอง อย่างที่เมย์บอกแหละ คุณเองก็ไม่ยอม <laughs> ขยายไพ่คิงถือไม้เท้าค่ะ ไพ่เฮอร์มิต อยู่กับตัวเองนะคะ โฟกัสกับงาน แล้วก็เงินนะคะ โฟกัสกับธุรกิจ โฟกัสกับความ ก้าวหน้าของตัวเองมากกว่าที่จะไปโฟกัสกับความรักตอนนี้ ถามว่าตอนนี้คุณอึดอัดไหม พลังงานของคุณค่อนข้างอึดอัด แต่คุณปล่อยให้มันเป็นไป คุณเองไม่ได้อยากที่จะไปโฟกัสกับมันมาก อารมณ์เหมือนยังไม่อยากคิด ยังไม่อยากจะทำอะไรเรื่องของความรักตอนนี้นะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่ The Lovers ตัวคุณเองอ่ะยังมีความรู้สึกถึงคนคนนี้อยู่นะคะ ยังมีความรู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ใช่ หรือเป็นคนที่สามารถที่จะเป็นคู่คุณได้ คนที่เป็น soulmate แต่ว่า มันเหมือน ตัวคุณเองตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมที่จะ เสียความเป็นตัวตนไปนะคะ ปรับตัวเองมากไปเพื่อคนคนหนึ่ง ตอนนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า ถ้าเขารักคุณจริงเขาจะต้องเข้าใจนะคะ ถ้าเขารักคุณจริงเขาเองก็ต้องยอมปรับตัวเข้าหาคุณบ้างอะไรประมาณนั้น นะ อ่ะโอเคนะคะ ต่อไป มาดูว่าคนคนนั้นที่คุณดิวอยู่ตอนนี้เนี่ย เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ คนคนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธาตุลม ว้าว The World นะคะ บางคนน่าจะอยู่กันคนละที่นะ คนละประเทศนะคะ ความรักต่างชาตินะคะ ก็ขึ้นมา Six of Cups เขาเองคิดถึงคุณ เขาอยากที่จะกลับมานะคะ มาดูซิ Three of Cups เขาอยากจะกลับมามีช่วงเวลาความสุขเหมือนกันกับคุณ บางคนคุณมีโอกาสจะได้เจอเซอร์ไพรส์นะคะ มีโอกาสที่เขาเองอาจจะชวนไปกินข้าว ชวนไปเดท แต่บางคนตอนนี้ที่ยังเป็นอะไรกันมากไม่ได้ หรือว่ายังเคลียร์กันไม่ค่อยได้ เพราะว่ามีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เท่าที่เมย์ดูเนี่ย มันจะต้องมี action อะไรบางสิ่งบางอย่างจากคนคนนี้นะคะ ในการเข้าหาคุณบ้างแหละนะ King of Cups นะคะ Eight of Cups King of Cups คนคนนี้ในอดีตที่ผ่านมานะคะ เขาวิ่งหนีความรู้สึกตัวเองมาตลอด เขาวิ่งหนี ใจตัวเองมาตลอด นี่คือพลังงานที่ไม่ได้ แต่พอการที่คุณเองหันหลังให้กับเขาแล้ว การที่ตัวคุณเองออกมาแล้ว เลิกลาไปแล้วนะคะ หรือตัดสินใจว่า คุณจะไม่ยอมอีกต่อไปแล้วเนี่ย เขาก็ดันมีความรู้สึกว่ามันคิดถึงคุณจังเลยอะมันพอไม่มีคุณแล้วมันเหมือนมันขาดอะไรไปนะคะ ยังอยากที่จะกลับมามีคุณ อยากที่จะกลับมามีความสุขร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ Five of Swords ขยายไพ่ The World แต่ตัวเขาเองก็ยังจะตกลงกับตัวเองไม่ได้นะคะ มันมีความคิดอะไรที่บางสิ่งบางอย่างที่คนคนนี้เขายึดติดกับความคิดความเชื่อนั้นเป็นพิเศษ เขารู้ว่าตัวเขาเองอาจจะต้องปรับ mindset อะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ เพื่อที่จะกลับมา แต่เท่าที่เมย์ดูตอนนี้เหมือนเขาเองก็ยังอาจจะยังไม่พร้อมที่จะปรับ 100% นะคะ ขยายไพ่6ถ้วยค่ะ Queen of Swords <laughs> เขารู้ว่าคุณเองไม่ยอมเขาหรอก คนที่เขาคิดถึงคือคุณนะคะ คนที่เขาคิดถึงคือคุณ เพราะว่ามันเป็นไพ่ของชาวราศีธาตุลมกุมตุลเมถุน เขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงเรื่องราวดีๆ เวลาที่ได้อยู่ด้วยกันกับคุณ เขาอาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกเนาะ อุ๊ปส์ ขยายไพ่3ถ้วยค่ะ Page of Wands มีโอกาสที่เขาจะทักมานะ ติดต่อมาภายใน 1-2 เดือนนี้นะคะ อาจจะพูดคุยนะคะ ชวนไปกินข้าวนะคะ พูดคุยแบบ ทักมาว่าถามว่าเป็นอะไรยังไงทำอะไรอยู่สบายดีไหมนะคะ อาจจะเป็นการเริ่มบทสนทนาที่ อย่างน้อยก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเองก็ยังไม่ลืมคุณนะคะ Eight of Cups The Tower น่าจะเป็นตัวคุณเองที่ตัดฉับ นะ เพราะเขารู้สึกว่าเสียคุณไปแบบกระทันหัน เสียคุณไปแบบไม่ได้ทันตั้งตัว น่าจะเป็นตัวคุณเองที่ตัดสินใจตัดแล้วเดินออกมาเลยนะคะ เขารู้สึกถึงการสูญเสีย เขารู้สึกถึงการ เสียคุณไปแบบไม่ได้ตั้งตัวนะคะ ไพ่ King of Cups กับไพ่ The Strength แต่ตัวเขาเองก็เป็นคนมีอีโก้นะ ค่อนข้างสูง เขาอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ได้นะคะ ตัวเขาเองอะมีความรักมีความรู้สึกดีให้กับคุณ แต่ว่าดันเป็นคนที่มีอีโก้เยอะเหมือนกันนะคะ เขาเองเป็นคนที่ยึดถือความคิดของตัวเอง ถูกไม่ถูกไม่รู้แหละ แต่ว่าตัวฉันเองจะต้องถูก อีกคนจะคิดจะรู้สึกยังไงไม่สนไม่แคร์ ขอแค่ให้ฉันเป็นคนถูก อาจจะเป็นความรู้สึกแบบนี้ก็ได้ เขาอาจจะเป็นคนลักษณะนี้นะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่เท่าที่เมย์ดูเนี่ย เขาเองต่อให้มีอีโก้นะ แต่ว่าตัวเขาเองก็แบกความรู้สึกนะคะ ความรักที่เขามีให้คุณเยอะพอสมควร แต่ขึ้นอยู่ที่ว่าเขาจะกล้าที่จะแสดงออกไหม แต่เท่าที่เมย์ดูเนี่ย น่าจะมีการติดต่อมาจากคนคนนี้นะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่ Five of Wands นะคะ ก็ยังยุ่งวุ่นวายกับตัวเองอยู่นะคะ ยังตกลงกับตัวเองไม่ได้นะ คนคนนี้ ยังมีปัญหาเป็นความวุ่นวายที่เขาเองยังเคลียร์ไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องคนรอบข้างที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับความรักความสัมพันธ์ก็ได้เนาะ อ่ะ ต่อไป มาดูว่าถ้าคนคนนี้บอกอะไรกับคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรคะ บุคคลคนนี้ถ้าเขาบอกอะไรกับคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ บางคนเมย์รู้สึกว่าคุณยอมมาเยอะแล้วนะ คุณปรับตัวเข้ามาเยอะแล้วจนคุณไม่ไหวแล้วนะคะ I will wait for a sign from you เขาบอกเขาจะรอสัญญาณจากคุณนะ <laughs> I am becoming a better person เขากำลังเป็นคนที่ดีขึ้น So many things reminds me of you เขาบอกหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ย้ำเตือนเขาเกี่ยวกับคุณเสมอนะคะ The timing just wasn't right for us เขาบอกว่าเวลาทั้งสองคนมันไม่ใช่แล้วก็มันไม่ลงตัวนะคะ I bury myself in work to forget you บางคนเขาเลือกที่จะทำให้ตัวเองไม่ว่างนะคะ ในการทำงานหนักๆเพื่อลืมคุณ I wish I could share my good news with you บางคนเขามีเรื่องราวดีๆอะไรบางสิ่งบางอย่างอยากที่จะแชร์กับคุณ อยากที่จะบอกคุณนะคะ I look for you everywhere เขาบอกว่าเขามองหาคุณในทุกๆที่ที่เขาไปนะ I hide behind the material thing บางคนน่ะที่ผ่านมาเขาซ่อนความอ่อนแอของตัวเองนะคะ ซ่อนหัวใจตัวเองอะผ่านโลกทางวัตถุนะคะ เอาเวลาไปทำงานหาเงินมากกว่าที่จะมาดูแลสุขภาพ หรือว่าดูแลหัวใจตัวเองอะลักษณะประมาณนั้นนะคะ I want to be more than friends เขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อน แล้วก็ It's time for me to heal now เขาบอกว่าเขารู้ว่ามันถึงเวลาที่เขาจะต้อง heal แล้วนะคะ ที่เขาเองจะอาจจะต้องเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความรักเนาะ ใต้สำรับเป็น you were the best thing in my life เขาบอกว่าคุณเองอะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขานะคะอ่ะมาดูว่าไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุลมนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ วันนี้วันที่ 13 กุมภานะคะ ดาวพฤหัสเดินหน้าแล้วก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นเรื่องดีๆนะ เจอแต่เรื่องดีๆนะสำหรับทุกๆคนนะคะ Finance and career นะคะ Financial issues are a factor in your love life right now บางคนการงานการเงินส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์นี้ Separation time apart from your partner it's on horizons นะคะ Past life relationship you had known each other before คุณกับเขาอะน่าจะเคยรู้จักกันมาหลายภพชาติแล้วนะคะ เคยอยู่กันมาหลายภพชาติแล้วนะ ไม่ใช่ชาตินี้ชาติแรกที่เจอกันนะคะ Calling in your soulmate นะคะ Your prayer affirmations and visualizations help bring you together บางคนคุณไปขอพรนะ ว่าอยากที่จะให้คนนี้กลับมา อยากที่จะให้คนนี้ปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ อยากที่จะให้คนนี้แบบ กลับเข้ามาหาคุณอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสที่พรนั้นที่คุณขอจะได้นะคะ Stay optimistic about your love life นะคะ Positive thinking and faith will bring you romance นะคะ คิดบวกเข้าไว้นะ คิดแต่เรื่องดีๆนะคะ โฟกัสกับพลังงานบวกๆนะคะ ในเรื่องของความรัก ใต้สำรับเป็น let go of control issue นะคะ Allow the situation to unfold naturally ไพ่บอกว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างเราไม่ต้องไปควบคุมผลลัพธ์มากเกินไปนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเนาะ มาดูว่าไพ่ The Whisper of Love อยากจะให้คำแนะนำอะไรชาวราศีธาตุลมคะ Receive with love and appreciation gracious acceptance is a way to show love เขาบอกว่าคุณอาจจะต้องฝึกเป็นผู้รับที่ดีนะคะ มากยิ่งขึ้นนะในความรักความสัมพันธ์ หมายเลข 34 เนาะ อันนี้หมายเลข 28 นะคะ The Reunion of Hearts A love connection defy explanation เขาบอกสุดท้ายแล้วความรักจะอธิบายทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าคุณทั้งสองคนรักกัน ถ้าคุณทั้งสองคนเป็น soulmate กันจริงๆ เดี๋ยวหัวใจ เดี๋ยวความรักก็จะพาคุณทั้งสองคนนะคะ กลับมาหากันเองเนาะ ไหนดูสิ Last card นะคะ ใบสุดท้ายมาดูว่าไพ่ Rose Oracle เนี่ย อยากจะบอกอะไรนะคะ ชาวราศีธาตุลมในเรื่องของความรักเนาะ โอเค we are natures นะคะ becoming grounded embodiments living in the connections ไพ่บอกว่าเราทุกคนน่ะกับธรรมชาตินะคะ เป็นสิ่งเดียวกันนะคะ การที่ทำให้ตัวคุณเองเป็นคน grounded หรือทำให้ตัวเองมั่นคง สามารถทำด้วยกับการที่ตัวคุณเอง connect กับธรรมชาติ connect กับสิ่งรอบตัวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกเราทุกคนบนโลกเนี้ยเชื่อมกันหมด เราเป็นสิ่งเดียวกันนะคะ เราสื่อถึงกันได้หมด ถ้าอยากจะให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น หรือว่าอยากจะให้จิตใจตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นนะคะ เมย์มองว่าธรรมชาติช่วยคุณได้ ไปท่องเที่ยวตามธรรมชาตินะคะ ลอง connect กับธรรมชาติดู แล้วคุณจะรู้สึกถึงความสงบภายในอ่ะ และเป็นความมั่นคงภายในที่คุณเองอาจจะไม่ได้หาจากที่อื่นได้นะคะ คือมันเหมือนทุกอย่างอยู่ข้างในคุณ แต่เพียงแค่ว่าคุณต้องหาความสงบนั้นน่ะให้เจอนะ โอเคค่ะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วสำหรับความรักของชาวราศีธาตุลมนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์ ID หรือคลิกลิงก์ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะ วันนี้ลาไปก่อนดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย